ตอนนี้ก็มีมือถือเปิดใหม่ Infinix Zero Flip สมาร์ทโฟนจอพับรุ่นแรกของค่าย โฟกัสด้วย AI ราคาราวๆประมาณ 19,400 บาท ตลาดสมาร์ทโฟนต้องคึกคักครับเพราะล่าสุดนี้ Infinix ส่งมือถือจอพับรุ่นแรกของแบรนด์เข้าตลาดอีกรุ่นหนึ่ง มาพร้อมกับชื่อ Infinix Zero Flip เตรียมวางจำหน่ายในอินเดียเร็วๆนี้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นก้าวสำคัญอย่างมากของบริษัทสมาร์ทโฟน ที่มีการแข่งขันขั้นสูง ซึ่งสเปคที่เขาให้มานะครับไม่ได้น้อยหน้าเลย หน้าจอให้มาด้านในนะ 6.9 นิ้วเลย เป็นแบบ LTPO AMOLED ความละเอียด Full HD Plus ด้วยนะ อัตรา refresh rate 120 Hz เลยคือจัดเต็มมาก ความสว่าง 1,400 nit รองรับการหรี่แสง PWM 2160 Hz ส่วนหน้าจอด้านนอกก็ยังให้มา 3.64 นิ้วแบบ AMOLED ด้วย ซึ่งอัตรา refresh rate ก็ 120 Hz ความสว่าง 1,100 nit เป็นกระจกแบบ Gorilla Glass Victus 2 ครับ แข็งแรงทนทานมาก โดยชิปประมวลผลให้มา Dimensity 8020 และให้แรมมาอีก8 จิกและยังบวกแรมพัดได้อีก8 จิกเลยนะ ความจุที่ให้มาตัวนี้ 512 จิกนะครับ เป็น UFS 3.1 เลย แล้วก็รองรับ Memory Card เพิ่มเติมได้อีก แบตเตอรี่ให้มา 4,120 มิลลิแอมและตัวนี้รองรับชาร์จเร็ว 70 วัตต์ เป็นแบบ USB-C ด้วยนะ และยังรองรับแบบชาร์จย้อนกลับอีก 10 วัตต์อีก ถือว่าให้จัดเต็มมาไม่น้อยเลย ตัวนี้เป็น Android 14 นะครับ ลำโพงคู่ แถมจูนเสียงด้วย JBL อีกต่างหาก ตัวนี้จะเป็นรองรับ Wi-Fi 6 นะ Bluetooth 5.4 ตัวใหม่เลย มี NFC ซึ่งสีที่เขาให้มาจะมี 2 สีนะครับ มีสีชมพูกับสีดำ ราคาคาดว่าอยู่ประมาณ 19,400 บาทประมาณนี้ ตอนนี้ก็คาดว่าจะวางขายที่ประเทศอินเดียนะครับ อีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ ยังไงถ้ามีข่าวเข้าไทยอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมาอัปเดตข่าวสารกันอีกทีนะว่ามาหรือเปล่า